สำหรับวันนี้ก็ พามาเดินเลาะป่าหาเห็ดนะครับ วันนี้ครูเอมก็ไม่อยู่ ไม่ได้มาด้วยพอดีติดธุระ ก็มาเก็บเห็ดคนเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ แต่ก็เดี๋ยว ยังไงก็ ถ้าได้ยังไงก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ว่าจะได้เห็ดอะไรมั่ง นี่ฝนก็เหมือนใกล้จะตกแล้วนะครับ นี่เป็นเป็นป่าธรรมชาตินะครับ เป็นป่าธรรมชาติที่ เห็ดก็มาจะออกปีละครั้งนะครับ ถ้าเห็ดอันไหนกินได้ก็กินได้เห็ดอันไหนกินไม่ได้มันก็จะมีการเบื่อแล้วก็เมานะครับ เดี๋ยวเราก็ คอยติดตามรับชมมันดูนะครับว่า ผมจะได้เห็ดอะไรมั่ง <laughs> ว่าจะหมานไหมสำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับ อันนี้ก็ ข้างหลังครับเป็นป่า เป็นป่า ก็ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็น ทุ่งนานะครับ นี่ก็จะเป็น นะครับ อ่าดูรอบๆนะครับ อันนี้เป็นจะเป็นรอบๆ แล้วก็จะมีเถียงนานะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคอยติดตามรับชมดูนะครับว่า จะ ได้เห็ดอะไรมั่ง จะได้ไหมหรือไม่ได้ หมาหรือไม่มานะครับสำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวติดตามชมกันดูครับ ไปแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็น เห็ดดินนะครับ เห็ดที่ เห็ดที่กินได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เจออีกแล้วครับ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ มันจะอยู่ในดิน นี่ครับ อ๋อ ไม่มีสาดอกนี่ครับ ได้อีกแล้วครับผม เดี๋ยวเราตามกันต่อว่าเราจะได้เห็ดเยอะไหมครับ บาย เดี๋ยวเราก็จะเดิน หาเห็ดกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ไม่รู้จะได้เห็ดอะไรมั่ง พอดีวันนี้ครูเอมก็ไม่ได้มาด้วย แต่ที่แถวๆป่าผมมันก็ ยังออกไม่ค่อยเยอะนะครับเห็ด ก็กว่าจะเจอก็ ต้องหาครับ หาแล้วก็จะใช้ มีดพลานะครับเขี่ยเอาเขี่ยหา หาดูจากใบไม้นะครับ ก็ประมาณนี้
Oh no!
เดี๋ยว เดี๋ยวเรา เดินไปดูก่อนครับเดี๋ยวเรื่อยๆก่อนว่า จะเจอหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวคอยรับชมแล้วก็ติดตาม เดินมาสักพักหนึ่งก็เจอครับโอ้โห นี่ครับเจอแล้วครับเห็ดละโงกขาวครับดอกใหญ่มาก โอ้ยเจอแล้วนะครับดอกใหญ่มาก นี่ นี่นะครับเห็ดนี้กินได้นะครับคือเห็ดละโงกขาวเจอแล้วครับเดี๋ยวผมเอาก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็แซะลงไปเลย อึ๊บเอ้ย นี่ครับสวยๆใหญ่มากอันนี้คือเห็ดละโงกนะครับ ใหญ่มาก โอ้ โอเคครับเดี๋ยวเราตามกันต่อนะครับว่า จะได้อีกไหม นะครับเห็ดละโงกใหญ่กลางป่านะครับที่เราเข้ามา นี่ครับโอ้โห นี่เห็ดละโงกขาวครับผม โอเคเดี๋ยวเราตามกันต่อนะครับก็นี่ดอกใหญ่มากครับดูดูเกือบจะเท่าหน้าพอละ <laughs> โอเคเดี๋ยวตามกันต่อครับผม ก็มาเจออีกแล้วครับอีกหนึ่งดอกครับ ดอกเห็ดนะครับอันนี้เขาเรียกจะว่า ถ้าเป็นภาษาบ้านเขาจะเรียกว่าเห็ดดินเพราะมันเกิดในดิน อ่านี่ครับ นี่ ดอกสวยๆขาวๆครับ อ่ะ เก็บไปครับอันนี้กินได้ อุ๊บนี่ ดอกสวยๆเลยนะครับนี่ นี่ ดอกสวยๆอันนี้เป็นเห็ดที่กินได้นะครับ เขาเรียกว่าเห็ดดินโอเคครับเดี๋ยวตามกันต่อ ไป ไอทีเราก็เจอเห็ดเห็ดดินนะครับก็มี ดอกใหญ่แล้วก็มีดอกเล็กนะครับสามดอก โอเคครับ ป่าที่บ้านผมมันก็ยังออกไม่ค่อยเยอะนะครับก็โอเค โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับโอเคเดี๋ยว ตามกันต่อ โอ้ร้อน นี่ก็จะเป็นเห็ดอีกหนึ่งชนิดนะครับที่ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเห็ดน้ำผึ้งหรือเปล่านะครับแต่ว่า แถวบ้านผมเขาอ่าไม่กินกันนะครับ นี่ครับออกดอกสวยมาก นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราตามกันต่อดีกว่า โอเค นี่ครับเดิน เดินมาสักพักเราก็เจอ เห็ดละโงกอยู่นะครับแบบนี้ครับอันนี้มันไม่ใช่เห็ดเผาะนะครับเห็ดละโงกไข่มันกำลังแตกออกจากพื้น นี่ครับผมเขี่ยให้ดู นี่ครับ กำลังแตกออกจากพื้น นี่เป็นไข่มันนะครับอันนี้ไม่ใช่เห็ดเผาะนะครับ นี่ไม่ใช่เห็ดเผาะอันนี้คือ เห็ดละโงกเหลืองอ่ะเดี๋ยวผมเจออีกละ นี่ครับ โอ้ยตัวเยอะครับ โอเค นี่ครับ โอ้โห นี่ครับเจอเยอะเลย นี่ครับเห็ดละโงกเหลือง นี่ครับกำลังออกเลยครับ นี่ครับ นี่ก็ใช่นะครับเนี่ยกำลังออกเลย นี่ครับ นี่คือเห็ดละโงกเหลืองนะครับ นี่ฮะ โห มันก็จะเป็น ใบไม้นะครับมันจะปิดปิดแล้วก็อ่าดู เขี่ยๆนี่ครับเห็ดละโงก โอเคครับเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะครับผม โอเค โอเคครับ ก็หลังจากเดินหาเห็ดแป๊บนึงก็พักหายเหนื่อย กลางป่านะครับก็เป็นลำธาร ใน ลำธารนะครับ นี่น้ำนะครับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นี่ครับ ก็ เป็นน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับจะเป็น อยู่ในป่าอยู่ในป่าก็จะไหล เวลาคนมาหาของป่าก็จะใช้น้ำตรงนี้นะครับมันก็ ใช้ล้างหน้าได้นะครับก็ อาจจะน้ำมันก็ใสนะครับมันอาจจะกินได้แล้วครับเพราะว่ามันเป็น นี่จะเป็นโขดหินเป็นอยู่ในร่องอ่าของป่ากลางป่าเลยนะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็ คงจะได้กลับแล้วครับก็ตอนนี้ก็ ก็ได้เห็นเยอะพอสมควรแล้วนะครับก็ โอเคครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามว่าช่องจิวจิเล่นกินเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับโอ้โห เหนื่อยขาแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ เดินอีกพักหนึ่งก็เจอเห็ดละโงกนะครับ เจอไปสามดอกโอเค โอเคครับผม ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ พามาเลาะป่าหาเห็ดอีกเหมือนเหมือนเคยนะครับสำหรับ วันนี้ก็ได้ ประมาณนี้นะครับเป็นเห็ด เห็ดป่าที่มันออกตามธรรมชาติปีละครั้งนะครับ พอดีก็เมื่อกี้ก็โห เซอร์ไพรส์มากครับ เจอเห็ดละโงกครับ เจอเห็ดละโงกโอ้โหครับอืม นี่ครับ แล้วก็นี่ครับเห็ดละโงก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆโอ้ยเห็ดละโงก นี่ครับสวยๆนี่ครับ โห นี่ครับ ก็ เดี๋ยวก็ โอ้ยปากสั่นครับ ไม่เคยเจอ ได้เห็ดที่มันออกหมู่เยอะๆขนาดนี้ครับ เป็นเห็ดละโงกเหลือง มันจะมีเห็ดละโงกเหลืองละโงกขาวนะครับ โอเคครับ นี่ครับ อันนี้เมื่อกี้ผมเก็บ ที่เดียวกันเลยครับตรงนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ ผมขอเก็บก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวก็ จะมารวบรวมให้ดูว่า ได้เยอะไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวตามมาดูครับ ฮู้ดีใจครับสุดๆ happy โอเคครับสวัสดีครับอ๋อ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับจะเป็นไข่ เป็นไข่ อ่า เขาเรียกว่าเห็ดละโงกอันนี้จะเป็นไข่เห็ดละโงกเหลืองนะครับแล้วก็อ่าประมาณนี้นะครับมันยังไม่โตดี โอ้ตื่นเต้นครับ ก็ตั้งแต่กลับมาอยู่บ้าน เพิ่ง อันนี้มันยังเล็กไปก็ เดี๋ยวก็น่าจะ ปิดไว้ก่อนนะครับ ปิดไว้ก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวค่อย แวะกลับขึ้นมาเอานะครับ <laughs> แต่ถ้าว่ามีคนอื่นเอาไปก็ไม่เป็นไรครับ โอเคครับแล้วก็ หลังจากที่เก็บเสร็จแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับเป็นเห็ดละโงกเหลืองก็ ตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านแล้วก็ มาหาป่าเข้าป่าหาเห็ดได้สองสามวันแล้วนะครับก็นี่ครับ ประมาณนี้พอดีก็ครูเอมก็ติดธุระนะครับไม่ได้มาด้วย อ่านี่นะครับกำลังจะเดินกลับบ้านพอดี อ่าถือว่าหมานๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ช่วงนี้ก็ยัง อ่าติดธุระบ้างติดฝนบ้างนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างครับก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ โอ้ยตื่นเต้นครับไม่เคยได้เยอะขนาดนี้เป็นเห็ดละโงกเหลืองแล้วก็มีที่ เห็ดที่เก็บได้นะครับ เห็ดที่เก็บได้ก็ประมาณนี้นะครับก็มีเห็ดละโงกขาว อันนี้ อันนี้นะครับเห็ดละโงก นี่ผมให้ดูอันนี้คือเห็ดป่าที่กินได้นะครับอันนี้คือเห็ดละโงกขาวอันนี้เขาจะเรียกว่าเห็ดละโงกเหลืองนะครับ แต่ว่าเห็ดป่ามัน เป็นบางชนิดนะครับที่ กินได้ถ้าเกิดว่าเห็ดป่าบางชนิดที่กินไม่ได้เนี่ยจะเป็นพิษนะครับต้องเฉพาะคนที่ดูเป็นเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องจิวจิเล่นกินเที่ยวด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย